เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ เอาให้ชัด เช้ารายวันวงการผ้าเหลืองพระประหลัดเสพเมถุนกับหลวงพ่อก่อนถ่ายคลิปขู่เรียกเงินเลขาเจ้าคณะยันศึกแล้วทั้งคู่ เสียโป้ลั่นบ้านผมไม่มีของผิดกฎหมายส่วนบ้านคู่กรณีสุดตะลึงพบคลังแสงขนาดย่อมหลังหน่วยอรินทราชบุกค้นตำรวจเผยคดีใกล้จบวงจรปิดหน้าร้านนวดมัดแน่น ไม่ธรรมดาครม.ตั้งจุ๊บจิ๊บภรรยาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั่งข้าราชการการเมืองประจำสำนักนายกเอาให้ชัดเปิดเงินเดือนพร้อมภารกิจตั้งคนใกล้ชิดเพราะอะไร สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเอาให้ชัดกับผมมาเอกรัตน์ครับพบกันแบบนี้จันทร์ถึงพฤหัสบดีหลังละครช่องวันนะครับเมื่อสักครู่คงเห็นแล้วนะครับว่าเอ๊ะมีการตั้งตำแหน่งข้าราชการการเมืองเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับว่าเขาตั้งทำไมไอ้ตำแหน่งเนี้ยมันคืออะไรสำคัญขนาดไหนเป็นบุคคลใกล้ชิดนักการเมืองเท่านั้นจริงหรือเปล่าผัวเมียผัวเมียจริงไหมแบบนี้ที่เขาดินทากันแบบนั้นรวมถึงวันนี้ผมคุยกับแพทย์จากศิริราชนะครับถึงความคืบหน้าความหวังของคนทั้งโลกกับวัคซีนโควิด สิบเก้า มันใช้ได้จริงไหมคืบหน้าอย่างไรตามความคืบหน้าในเอาให้ชัดกันนะครับแต่ว่าไปเริ่มต้นกันที่คดีของเสี่ยโป้ก่อนครับวันนี้เนี่ยปรากฏว่าช่วงเช้าเนี่ยนะครับหน่วยอรินทราชเนี่ยลงพื้นที่ไปไปที่บ้านคู่กรณีนะครับไปดูหน่อยว่ามันมีอุปกรณ์อุปกรณ์อาวุธอาวุธอะไรหรือเปล่าแบบนี้แต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือตำรวจแถลงนะครับ ตำรวจนครบาลเก้าเนี่ยครับไป แถลงหลังจากที่ตรวจค้นพื้นที่ สิบสาม จุดในพื้นที่กรุงเทพ ไปดูหลักฐานเพิ่มเติมนะครับว่าใครผิดใครถูกกันแน่ คดีที่คุณเสี่ยโป้กับพวกนะครับ เป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันพยายามฆ่าแหละครับ ไม่ลืมใช่ไหมครับเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านนวดแห่งหนึ่งย่านราชพฤกษ์แล้วก็มีคนบาดเจ็บสองคน ค่ำ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ พอไปตรวจค้นบ้านพักเสี่ยโป้เป็นอาคารพาณิชย์สูงห้าชั้นครับ ปลูกติดกันเจ็ดคูหา จังหวะไปถึงเนี่ยนะครับเสี่ยโป้ยังนอนพักอยู่ แล้วก็ไม่มีการพบสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ส่วนการตรวจค้นบ้านของนายธนาอิ่มใจหรือว่าในตู้ก็คือคู่กรณีนะครับ ที่มีปัญหาของเสี่ยโป้เนี่ยนะครับมีปัญหากับเสี่ยโป้นะเป็นตึกแถวสูงสี่ชั้น ไปวันนี้ไม่เจอตัวนายธนาครับ แต่จากการตรวจค้นไปเจอปืนเก้ามมสองกระบอกปืนสิบเอ็ดมมกระบอกหนึ่ง ปืนลูกซองยาวอีกกระบอกหนึ่งโอ้โหเนี่ยครับดูพร้อมกัน มีอยู่สี่รูปแบบ มีปืนยาวแอสแต็กด้วยนะเก้ามมเนี่ยครับแล้วก็มีปืนพกยี่ห้อคิมเบอร์แบเรต้านี่ดังมากเราจะเห็นในหนังบ่อยเนี่ยครับ มีเครื่องกระสุนด้วยนี่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนัดก็เรียกว่าเป็นคลังแสงย่อมๆว่างั้นเถอะ แล้วขณะเดียวกันนี่นะครับนอกเหนือจากอาวุธนะครับในบ้านยังไปพบนายวรัตน์วงเพชรเขียว หรือว่าในก๊อตอายุยี่สิบเอ็ดนะครับ ถูกจับกุมตัวด้วย ในข้อหา เสพยาเคนะครับเนี่ยครับ นี่คืออ่านี่นี่นี่นายสันติรักษ์ภูมิมงคลแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาคดีครอบครองยาเสพติดหนึ่งคนก็คือเนี่ยครับนายวรรัตน์วงเพชรเขียวยึดยาเคได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกรัมด้วยกัน หลังจากนั้นปรากฏว่าตำรวจไปหลายชุดนะผบชนนะครับพลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตราบอกว่าหลังเกิดเหตุนะครับตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง เสนอให้ศาลอนุมัติหมายจับเจ็ดหมายด้วยกัน ส่วนวันนี้เนี่ยปิดล้อมตรวจค้นนะครับจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดห้าคนเป็นคดีอาวุธปืนสามรายแล้วก็ครอบครองอาวุธและยาเสพติดหนึ่งราย ส่วนอีกรายคือคนเฝ้าบ้านนายธนาทีนี้คดีคดีใหญ่ครับ นอกเหนือจากผบชนไปแล้วเนี่ยนะครับ รองผบตรอย่างพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ก็ไปนั่งหัวโต๊ะด้วย ฟังจุดที่มีการแถลงข่าวในวันนี้ครับ
การยิงครั้งนี้นะครับ ก็พบความเชื่อมโยงบางส่วน ในในเหตุที่ในท้องที่ของบชน แล้วก็เราจะเอาอาวุธปืนที่ตรวจยึดได้เนี่ยไปตรวจเปรียบเทียบด้วยอีกอีกส่วนหนึ่ง ในส่วนวัตถุพยานอื่นก็จะมีหลักฐานจาก คลิปบางส่วนซึ่งขออนุญาตไม่ไม่เปิดเผยนะครับ เช่นเดียวกันในในที่ประชุมนะครับว่า จะต้อง ไม่ให้มีเหตุทะเลาะวิวาทเช่นนี้เกิดขึ้นอีกในพื้นที่นะครับ
วันนี้เสี่ยโป้เปิดใจนะครับบอกว่าตำรวจมาค้นบ้านผมเนี่ยผมชินแล้วแหละมาหลายรอบปีนี้หกครั้งด้วยกันครับแต่หลังจากเกิดคดียิงกันนะครับก็ถูกค้นสามครั้งไม่เคยพบสิ่งผิดกฎหมายมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองครับซ้อมต่อสู้ในทางคดี ก็ทราบมาว่าตำรวจเนี่ยไปบ้านคู่กรณีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับไปทั้งคู่ หากตำรวจจะมาค้นอีกก็มาได้เลยครับยืนยันว่ามั่นใจครับไม่มีสิ่งผิดกฎหมายแน่ๆแล้วถ้าหากคดีนี้จะชนะในที่สุดเนี่ยนะครับก็จะฟ้องกลับแน่นอนครับ โดยจะให้ทนายที่รู้จักมักคุ้นกันก็คือทนายนิด้าแจ้งความหมิ่นประมาทและผิดพรบคอมพิวเตอร์ต่อไปครับ
คนที่บ้านเราพบสิ่งกฎหมายสิ่งกฎหมายบ้างครับ
ไม่มีครับก็ค้นเจอไม่เจออะไรเจอแต่ มีเงินมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสี่ยโป้ก็ยินดีที่เขาจะมาค้นหรือมาค้นเรื่อยๆหรือจากนี้ไป
คือถ้าเขาอยากค้นเรื่อยๆก็ให้เขาค้นเลยเพราะผมไม่มีอะไรสิ่งผิดกฎหมายอยู่แล้ว ครับผม
หนักใจรูปคดีไหมคะว่าขณะนี้คือยังไม่ได้มีการแจ้งดำเนินคดีที่ความ
คือเขาอันนี้ผมมันอยู่ในกระบวนตะกระบวนการยุติธรรมของเขาอ่ะเพราะก็สื่อก็ประโคมอย่างเงี้ยผมคิดว่ายังไงผมก็ได้รับความเป็นธรรมอยู่แล้ว เพราะ ฝั่งเขาที่บอกว่าไม่มีไม่มีอาวุธปืนไม่มีอิทธิพลก็วันนี้ค้นบ้านก็เป็นไงเจอ
คดีก็ว่ากันไปแต่อย่างน้อยก็ให้ตำรวจนั้นเข้าค้นบ้านตามปกตินะครับและอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ ต้องเรียกว่าใช้คำว่าฉาวอีกแล้วในแวดวงพระสงฆ์แวดวงแวดวงพระเหลืองนะครับพระเนี่ยท่านเสพเมถุนกันแล้วก็มีการข่มขู่แบล็กเมย์ไว้ด้วยจุดนี้รอระหว่างการตรวจสอบครับ นี่เป็นอีกหนึ่งครั้งช่วงนี้เกิดขึ้นบ่อยครับปฏิเสธความจริงไม่ได้ครับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ by Kim Official นะครับก็นำเรื่องราวนี้แหละครับ ออกมาแชร์แล้วก็เรียกร้องให้ทางสำนักพุทธตรวจสอบหน่อย คือค่อยๆไล่เรียงไปนะครับมันเป็นภาพพระท่านเสพเมถุนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ด้วยเพื่อแบล็กเมลขู่เอาเงินพระด้วยกันครับ จำนวน สามหมื่น บาท แล้วก็ตามรายงานบอกว่ามีการย้ำให้โอนเข้าบัญชีเท่านั้น ทางอื่นไม่รับนะครับ มีการขู่ด้วยว่าถ้าหากไม่จ่ายเงินมาให้ก็จะนำคลิปนี้ไปแชร์ใน Twitter เนี่ยครับ พระผู้เสียหายเนี่ยนะครับขออภัยผู้เสียหายก็เป็นพระชั้นผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ก็ต้องอ้างว่าจะนำเงินมาให้หลังจากงานกฐิน คือหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตแล้วว่า จะเอาเงินกฐินมาใช้ส่วนนี้ได้ด้วยเหรออันนี้ก็เป็นอีกปมหนึ่งละ ขณะเดียวกันนะครับจากการตรวจสอบทีมข่าวเราตรวจสอบครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่โคราชครับ แล้วตามข้อมูลบอกว่าเชื่อกันว่าพระหนุ่มรายนี้เนี่ยนะครับ ที่เป็นคนข่มขู่เนี่ยนะ หลอกพระชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็ถ่ายคลิปแบล็กเมล์ไปเรียบร้อยแล้วหลายรายครับแต่ไม่มีใครกล้าเข้าแจ้งความคือมันก็สุ่มเสี่ยงผิดทั้งวินัย แล้วก็ผิดกฎหมายอาญาด้วยนะครับ ทีนี้ อันนี้น่าสนใจครับทีมข่าวเราไปสอบถามข้อเท็จจริงจากพระเทพศรีมาภรณ์
นิ่งนอนใจ
ท่านเจ้าคณะจังหวัดโคราชบอกว่า
แต่ว่าจังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดใหญ่
ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เตือนองค์หนึ่งก็ไปอีกองค์หนึ่งประชุมประจำเดือนทุกวันที่ยี่สิบห้าเราก็เตือนอยู่ทุกครั้งทุกคราว
และท่านก็ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้ มันเกิดขึ้นมาสักหนึ่งเดือนได้แล้ว
แต่ว่าไอ้กระแสอย่างนี้มันเกิดในความรู้สึกของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกัน
พระหนุ่มที่ ปรากฏเป็นข่าวว่าข่มขู่เรียกเอาเงินนะครับ
ขอบากบอกฝาก
เป็นพระลูกวัดสามัคคี
พระเถรานุเถระฝ่ายปกครองผู้ที่
อยู่ที่อำเภอเมืองโคราชครับ
เห็นกระแสข่าวนี้แล้วก็ขอให้
หลังเกิดเหตุท่านเจ้าคณะตำบลในเมืองเขตสามนะครับก็สอบสวน
การ
แล้วเนี่ย ท่านที่ปรากฏในคลิปเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่ากระทำไม่เหมาะสมจริงๆ ขณะอยู่ในเพศบรรพชิตครับ ล่าสุดสึกขาดจากความเป็นพระเรียบร้อย ตั้งแต่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา แล้วคู่กรณีล่ะหมายถึงพระชั้นผู้ใหญ่ที่ถูกข่มขู่เนี่ยนะครับเป็นอย่างไร ฟังคำชี้แจงจากท่านเจ้าคณะจังหวัดครับ
ในส่วนของพระที่เกิดคดีอื้อฉาวไปเมื่อเร็วๆนี้สองอาทิตย์ที่ผ่านมา ทางฝ่ายจังหวัดร่วมกับเจ้าคณะอำเภอ ได้จัดการเรียบร้อยไปแล้วโดยให้ลาสิกขาไปทั้งหมดแล้ว จึงไม่มีพระเหล่านี้เหลืออยู่ในพระพุทธศาสนา หรือในวัด
เนี่ยครับทีนี้ปรากฏว่าล่าสุดวันนี้บรรยากาศที่วัดสามัคคีอำเภอเมืองโคราชนะครับ
ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่ว่าจังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดใหญ่
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ก็ค่อนข้างเงียบเหงาครับ
เตือนองค์หนึ่งก็ไปอีกองค์หนึ่งประชุมประจำเดือนทุกวันที่
หลังท่านเจ้าอาวาสเพิ่งมรณภาพไปเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีการแต่งตั้งท่านเจ้าอาวาสใหม่ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าครับ ตอนนี้ก็มีรักษาการเจ้าอาวาสแต่ท่านยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้ ส่วนทางด้านของคณะกรรมการวัดหรือว่าญาติโยมที่เข้ามาทำบุญเป็นประจำนะครับก็ ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้อันนี้เข้าใจได้ต้องให้ต้องให้ความเห็นใจด้วยนะครับไม่มีใครอยากพูดถึง ด้านพระครูวิมลสังวกิจครับ ในฐานะรองเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่บอกว่า พระท่านที่ถูกข่มขู่เอาเงินเนี่ย ตอนนี้เนี่ยนะครับท่านสึกไปแล้วนะ ล่าสุดปรากฏข้อมูลว่าเดินทางไปรับกิจนิมนต์ที่นครพนมครับ เนี่ยครับ ขณะเดียวกันนี่นะครับท่านก็เคยถูกแบล็กเมลแบบนี้มาก่อนหน้าแล้วด้วย รอบที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับ เคยโดนไปถึง หนึ่งแสน บาทฮะ พระหลายพระหลายรูปท่านก็ช่วยกันลงขันเงินให้ แล้วเรื่องก็เงียบไปด้วยโอ้โหเนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวรอความคืบหน้าสำนักพุทธไป ตรวจสอบต่อไปนะครับเนี่ยครับ เป็นอุทาหรณ์ครั้งสำคัญนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนั้นดูเอาให้ชัดอยู่ตอนนี้เนี่ยค่อยๆไล่เรียงไปด้วยกันและมีคำเตือนจากจิตแพทย์เด็กด้วยมันมีเหตุการณ์น่าเศร้าสลดใจเกิดขึ้นกับน้องนักเรียนชั้นม สี่ นะครับ คือน้องจะตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเองไป ขออภัยนะครับเอาวิธีแบบคร่าวๆพอไม่ลงลึกนิดเดียวคือใช้เทปกาวพันใบหน้าที่อำเภอบางบัวทองนนทบุรี เนี่ยนะครับคืบหน้าเรื่องนี้ วันนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่มาหลังน้องเสียชีวิตนะครับ เนี่ยครับ คุณพ่อคุณแม่ร้องไห้อย่างหนักคือทำใจไม่ได้ไม่คาดคิดว่าน้องจะตัดสินใจนะครับ ยายบอกว่า ไม่คิดว่าหลานจะมาฆ่าตัวตาย เพราะที่ผ่านมาไม่เคยบ่นอะไรให้ฟังแต่แต่ยายบอกว่าเห็นน้องเนี่ยเล่นเกมอยู่ในห้องตลอดอาจจะเป็นเพราะเกมแบบนี้ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยออกจากบ้านไปไหนมาไหนด้วย ฟังข้อมูลชุดนี้จากคุณยายครับ
ยายแบบก็จะอยู่เฉยๆส่วนมากก็ไม่ไม่ไม่สูงสิงหรอกก็ยายแบบก็จะอยู่ แต่ข้างบนเล่นเกมอะไรของเขาอย่างเงี้ยนอกจากซื้อของก็จะ ลงไปซื้อ
แล้วก่อนหน้านี้เคยมีลางบอกเหตุอะไรไหมครับว่าเขาจะจะทำแบบนี้
ไม่มีเพราะเมื่อวานนี้เขายังไอ้นี่อยู่คนช่วยแม่ก็ทำงานทำการอยู่
วันนี้คุณภูมินทร์สารสมบูรณ์นะครับทีมข่าวเราไปคุยกับเพื่อนสนิทของน้องม สี่ ที่เสียชีวิตครับเขาเชื่อว่าการก่อเหตุครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องเรียนเครียดเรื่องเรียนนะครับเพราะที่ผ่านมาน้องเคยบ่นให้เพื่อนฟังนะเรียนไปก็ไม่เห็นอนาคต ส่วนเรื่องพฤติกรรมการลอกเลียนแบบเกม อาร์ โอ วี เนี่ยนะครับ จนนำไปสู่การจบชีวิตตัวเองลงเนี่ยนะครับ น้องมองว่าอันนี้ไปถึงเพื่อนนะมองว่าเป็นเรื่องรองลงมา แต่ยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มากๆเลยครับ
ไม่นึกว่าเขาจะทำแบบนี้อาจจะมีเครียดเรื่องคะแนนนะครับ ที่แบบว่าได้คะแนนน้อย ผมก็บอกว่าไม่ต้องคิดมากครับเขาบอกกับเพื่อนอีกคนนึงเขาบอกว่าเขาเรียนไปเขาไม่เห็นอนาคตตัวเองเลย ก็ถ้าในกลุ่มก็สดใสร่าเริงอะครับแต่ถ้าอยู่คนเดียวบางทีบางทีผมก็เห็นเครียดบ้างครับเห็นกลุ่มเครียด
ขณะเดียวกันนะครับทางด้านของผู้กำกับสภ.บางบัวทองก็เชื่อว่าเหตุการณ์นี้เป็นการฆ่าตัวตายน่าจะอันนี้ผู้กำกับบอกนะครับน่าจะมาจากพฤติกรรมการลอกเลียนแบบเกมแต่ว่าต้องรอผลพิสูจน์ทาง สถาบันนิติวิทยาศาสตร์อีกรอบหนึ่งเพื่อลงความเห็นถึงเหตุการณ์ตายที่แน่ชัดนะครับ เนี่ยครับ วันนี้คืบหน้าจุดหนึ่ง ทีมข่าวเราไปพูดคุยกับคุณหมอสุริยะเดลทรีปาตีครับ กุมารแพทย์เด็กและวัยรุ่นวันนี้ปาไปคุยมา ก็คุณหมอเท่าที่คุณหมอวิเคราะห์นะครับ ไม่ยืนยันละว่าเกี่ยวข้องกับเกมหรือไม่แต่ว่ามันต้องได้รับการประเมินทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ พฤติกรรมของน้องมีการเก็บตัวไหม มั่นใจหรือไม่มั่นใจตัวเองความเครียดสะสมเราเป็นอย่างไรแบบนี้แต่ทีนี้คุณหมอเตือนอย่างหนึ่งนะครับว่าตามปกติเนี่ยเวลาที่เล่นเกมที่มีเนื้อหาค่อนข้างรุนแรงนิดหนึ่งนี่นะครับ สมองอาจจะหลั่งสารความเครียดออกมาพอสมควร แล้วบางครั้งเนี่ยพอ ระยะเวลามันผ่านไปเรื่อยๆ มันอาจจะกลายเป็นภาวะการเสพติดเกมได้ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆคนนะครับฟังข้อมูลชุดนี้จากคุณหมอครับ
อันที่หนึ่งคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เขาเล่นเกม จนทำให้วงจรชีวิตของเขาเสีย วงจรชีวิตเช่นไม่กินไม่นอน ไม่สุงสิงกับใครทั้งสิ้น ข้อที่สองต่อด้วยก็คือว่าเล่นหนักขึ้นมากขึ้นและอินมากขึ้น จำนวนชั่วโมงในการเล่นมากขึ้น บวกกับสัญญาณที่สามก็คือว่าวันไหนถ้าไม่ได้เล่น หรือว่าเล่นแล้วแพ้แล้วมีอาการเนี่ยมันเหมือนคนลงแดงอ่ะคืออารมณ์ระเบิด ถ้าเข้าข่ายในสามสัญสัญญาณในลักษณะอย่างนี้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องพาพบแพทย์แล้ว บางเรื่องเนี่ยเด็กบางคนจำเป็นต้องใช้ยาจำเป็นต้องเข้าค่ายในการปรับพฤติกรรมบำบัด
นี่ครับส่วนเรื่องของการแก้ปัญหาและก็การป้องกันปัญหาเด็กเสพติดเกมนะครับคุณหมอแนะนำให้พ่อแม่ต้องต้องอยู่ด้วยกันเยอะๆหน่อยฮะ แบ่งเวลาบ้างเข้าไปดูเขาบ้างไปพูดคุยกับเขาบ้างแบบนี้แล้วก็สอนให้คือบางครั้งเล่นเกมว่าชนะใช่ไหมชนะตลอดก็ไม่ดีนะครับต้องดูด้วยว่าให้หัดพ่ายแพ้บ้าง จะได้ไม่ตึงเครียดเกินไปแล้วก็เป็นการหัดรู้จักการยอมรับต่อความพ่ายแพ้ด้วยนี่เป็นหลักการทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ ส่วนเรื่องโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะครับยังไม่จบไม่สิ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าวันนี้เนี่ยไปตามนัดครับมันเป็นการหารือกันเพื่อจ่ายเงินเยียวยาหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและก็ทนายความนะครับเดินทางไปยื่นเรื่องนี้ต่อสำนักงานอัยการสูงสุดคงจำได้และก็ส่งเรื่องนี้ไปยังโรงเรียนด้วย วันนี้มีความคืบหน้านะครับ คุณรณรงค์แก้วเพชรครับ ไปพร้อมกลุ่มผู้ปกครอง ก็ไปหารือกันไกล่เกลี่ยกันนัดครั้งแรกนะครับแต่ปรากฏว่า ไม่มีผู้บริหารโรงเรียนเข้าร่วมนะครับ ทางด้านของท่านรองโฆษกอัยการสูงสุดครับท่านรองประยุทธ์เพชรคุณบอกว่า วันนี้โรงเรียนปฏิเสธครับ
เจรจาค่าเสียหายให้ไปแล้วบางส่วนนะครับแต่
ไม่สมัครใจเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ย ก็คือถ้าไม่ไกล่เกลี่ยก็นู่นครับมุ่งตรงสู่ศาลเลยครับ
ผลทางคดีอาญาไม่ต่างกันก็คือศาลจำคุก ก็มีสิบห้าวันไม่รอการ
ก็ถือว่าเป็นสิทธิตามขั้นตอนกฎหมาย
ก็มีการตัดสินทยอยตัดสินไปแต่ยังไม่
แต่เบื้องต้นนะครับ อัยการได้หารือกับทางผู้ปกครอง
ก็อาจจะเพิ่มเติมนิดนึงหลายท่านอาจจะงงว่า
นักเรียนแล้วก็คุณหมอเห็นว่า
เราฟ้องไปสิบเก้าคดีตัดสินแล้ว
น่าจะนำเด็กนักเรียนที่ถูกกระทำทารุณกรรมนั้นเข้าแผนฟื้นฟูบำบัดจิตใจ สามสิบ วัน และก็รวบรวมค่าใช้จ่ายประกอบค่าเสียหายนะครับ เรียกร้องต่อผู้บริหารโรงเรียนต่อไป เดี๋ยวทางอัยการสูงสุดจะมีหนังสือเรียกให้ผู้บริหารโรงเรียนนั้นมาเจรจาไกล่เกลี่ยอีกรอบหนึ่ง ปลายเดือนธันวาคมนี้ ถ้ารอบนี้ไม่มา ไปฟ้องศาลแพ่งครับ
เราได้เอาข้อเรียกร้องของผู้ปกครอง ยี่สิบ กว่ารายที่เรียกร้องผ่านอัยการเนี่ยนะครับนำเป็นข้อเสนอไปยังทางผู้บริหารโรงเรียนซึ่งทางโรงเรียนก็ตอบปฏิเสธว่าไม่สมัครใจที่จะเจรจาแต่อย่างไรก็ตามณเวลานี้นะครับมีคณะผู้ปกครองเกือบทั้งหมดมาที่นี่ ทางท่านผู้บริหารของสำนักงานสกช กำลังประชุมหารือกันกับผู้ปกครองอยู่และก็คงจะได้เรียนเชิญกับทางโรงเรียนว่าเป็นไปได้แค่ไหนเพียงใดอยากจะให้มาพูดคุยกันคือถ้าประการพูดคุยไก่เกลี่ยกันได้เนี่ยมันลดขั้นตอนในการที่จะไปต่อสู้นะครับในโรงในศาลมันจะลดขั้นตอนแล้วก็สามารถที่จะหาข้อ กำหนดค่าเสียหายซึ่งกันและกันได้ตามความเหมาะสมและพอใจทั้งสองฝ่าย นะครับ
คุณรณรงค์บอกนะครับว่าผู้ปกครองนั้นยื่นเรื่องต่ออัยการสูงสุดเพื่อฟ้องคดีทางแพ่งเป็นกรณีพิเศษนะ แล้วผู้ปกครองเรียกค่าเสียหายเนี่ยนะครับเยียวยาสภาพจิตใจเด็กรายละห้าล้านบาท รวมแล้วหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทหลายเคสหลายคนด้วยกันนะครับ หนึ่งในผู้ปกครองก็ยืนยันแล้วครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ โรงเรียนยังไม่เคยออกมาแสดงความรับผิดชอบเลยครับ มีเพียงคืนเงินค่าเล่าเรียนหนึ่งเทอมให้กับผู้ปกครองเท่านั้น ส่วนการรักษาเยียวยาจิตใจเด็กก็มีหน่วยงานรัฐเป็นผู้เข้ามาให้ความช่วยเหลือ เท่านั้นนะครับเด็กบางคนตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการรักษาอยู่เลยฟังคุณพ่อเปิดใจอีกรอบหนึ่งครับ
ถ้าคุณเห็นตัวเลขตรงนี้มันเยอะอ่าโอเคผมก็โอเคมันก็ดูเยอะนะครับแต่ถ้าเทียบกับเมืองนอกนะครับเขาสั่งปิดโรงเรียนแล้วครับ นะครับเพราะเด็กที่อย่างลูกผมนะฮะ เคยร่าเริงแจ่มใส นะครับไปที่ไหนยิ้มแย้มแบ่งปันทุกคน ทุกวันนี้กลายเป็นหลบตาคนสามารถคืนลูกผมกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมล่ะครับผมจะได้ไม่เอาเงินเลยแล้วเราแล้วเราฝากฝังกับโรงเรียนอย่างนี้เหรอครับถามว่ามันคุ้มไหมครับกับห้าล้าน ลูกผมโดนขังอ่ะ แล้วทุกวันนี้ลูกผมต้องมานั่งปิดประตูปิดหน้าต่างทุกวันนี้ ผมสะเทือนใจแค่ไหนมีใครรู้มั้งไหมครับ
นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีคำเปิดใจจากคุณพ่อนะครับ เรื่องการดำเนินคดีอาญานะครับตอนนี้ภาพรวมนะครับ มีการฟ้องไปแล้วสิบเก้าคดีครับ ตัดสินแล้วเจ็ดคดีในความผิดสิบสามกระทงด้วยกันแล้วก็มีคำพิพากษาจำคุกในความผิดกระทงละสิบห้าวันโดยไม่รอลงอาญายังเหลืออีกเกือบเกือบเท่าไหร่อีกเกือบเกือบสัก หกเจ็ด คดีได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวตามความคืบหน้าต่อไปนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างอุกอาจและคนก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงนะครับมีพี่วินมอเตอร์ไซค์ขับขี่อยู่แถวลาดพร้าวเลยครับมีสาวหล่อคนหนึ่งเธอเข้ามาแล้วก็ใช้มีดแทงเข้าไป ไปดูนาทีที่เจ้าหน้าที่มาถึงและพยายามจะช่วยกันยื้อชีวิตพี่วินเอาไว้ก่อนครับ นี่แป๊บเป็นนาทีการปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิต ชายคนนี้แหละครับ เขาถูกแทงที่ใต้ราวนมนะครับ ตำรวจสน.วังทองหลางได้รับแจ้งแล้วเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ลงพื้นที่มาจุดนี้ครับ ชายคนนี้คือพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ที่ปากซอยนี้นะครับ บาดแผลเนี่ยถูกของมีคมแทงเข้าที่ใต้ราวนมด้านขวาหมดสติไป แล้วสุดท้ายนั้นเสียชีวิต คือคุณวิโรจน์เกตมีอายุสามสิบสี่ปี จากการสอบถามเนี่ยข้อมูลมันปรากฏแบบนี้ครับว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ ผู้ตายกับคู่กรณีมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันครับ ก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะทะเลาะกันมาเรื่อยๆปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับคู่กรณีของเขาก็ใช้มีดจ้วงแทงที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่หน้าปากซอยนี่แหละ ปรากฏว่าตอนนั้นพอถูกแทงแล้วเนี่ยนะครับ พี่วิโรจน์แกก็วิ่งกลับมานั่งที่วินนะ แล้วก็หมดสติล้มลงไปนอนกองกับพื้น ส่วนคู่กรณีคือคุณตูมตามครับหลังก่อเหตุก็หลบหนีไป มันน่าจะมาจากปัญหาความขัดแย้งกันในเรื่องส่วนตัวเพราะว่าที่ผ่านมาทะเลาะเบาะแว้งกันหลายครั้ง ก่อนหน้าไม่กี่วันนี้นะครับเคยขี่รถปาดกันด้วย แล้วก็เคยใช้ไม้ไล่ตีไล่ฟาดกันด้วยฟังข้อมูลชุดนี้ครับ
กันอะไรที่พออีนี่มันก็วิ่งมามีดที่รถมันเลยไงไล่ฟันเลยผมก็ห้ามไม่ทันแล้วเนาะ ผมก็ห้ามไม่ทันไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงกัน แต่เรื่องทะเลาะผมไม่รู้ว่าจะทะเลาะเรื่องอะไรกันมา มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไม่ได้ไปคุยถามก่อนนะตามใส่กันเลยมาถึงน่ะ
แล้วผู้เสียชีวิตนี่ทำงานอะไรฮะ
ก็วิ่งวินอยู่ที่นี่แหละครับอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เหรอ
คนวินที่นี่นะรถคันนั้นน่ะครับผมรถคันนั้นแหละเออ เขาก็วิ่งวินอยู่ด้วยกันนี่แหละอ่า
แล้วคนที่มีเรื่องคู่กรณีเขาล่ะ
ก็วินเหมือนกันอยู่กลางซอย
ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับคุณตูมตามก็คือคู่กรณี วันนี้ที่เป็นคนมือแทงนะครับเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจสน.วังทองหลางครับ ทีนี้ทันทีที่มาถึงเนี่ยเกิดเหตุชุลมุนขึ้นเล็กน้อยไปดูบางช่วงบางตอนครับ โอ้โหเนี่ยครับคือกลุ่มของเพื่อนๆพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็คงจะคุมอารมณ์ไว้ไม่อยู่แบบนี้ด้วยนะครับ ตำรวจสอบปากคำครับเบื้องต้นคุณตูมตามให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา สาเหตุที่ลงมือเป็นเพราะทะเลาะวิวาทส่วนตัวครับ ไม่เกี่ยวข้องเรื่องการแย่งผู้โดยสารไม่เกี่ยวข้องเรื่องชู้สาว นี่นะครับ แล้วก็บอกต่อด้วยนะว่า ช่วงเช้าก่อนก่อเหตุเนี่ยนะครับ อ้างว่าไปเจอกันกับพี่วิโรจน์คือคนตายนะครับ แล้วก็ถูกตบหัวไปรอบหนึ่ง ก็เลยบันดาลโทสะครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเอามีดมาแล้วก็จ้วงแทงในช่วงบ่ายที่ผ่านมา ที่สุดแล้วถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ พักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาอย่าพลาดนะครับผมว่ากันชัดๆว่าตำแหน่งข้าราชการการเมืองที่มีการตั้งคนใกล้ชิดวันนี้เนี่ย มันคืออะไรและจะคุ้มค่ากับภาษีเราทุกบาททุกสตางค์จริงไหมเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์ให้ฟังชัดๆครับ